สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมากับผมคนเดิมนะครับ วันนี้เรากลับมากับ กล่องวิ่งได้นะฮะ อย่าถามว่าอันไหนฮะ Churchill GC ฮัตชิล GC นะ เป็นหวัดกันมันเลย ก็ปืนเป็นปืน tier 8นะฮะ เจาะ 214 ก็ถ้าคุณอัพมาทาง Churchill เนี่ย พอถึง AT7 ก็จะนรกนิดนึง แต่พอถึง AT15 เนี่ย คุณจะมีปืนเลย ปืน top เลย อ่ะ ผมก็จะเลือกแบบนี้แล้วกัน สบายเท้า สบายเอาตอนหลัง <laughs> ก็มาดูค่าเกราะกันก่อนนะฮะ เกราะด้านหน้า 88 ห่วยมากๆ ด้านข้าง 63 แย่มาก แหม มาดู Churchill ดีครับ Churchill ปกติ โอ้โห 177 แล้วมาดู Churchill GC เหลือ 88 เลยนะฮะ ด้านข้าง 63 ด้านหลัง 50 นะครับ เนี่ยครับ สภาพนี้ 50 นะครับ เนี่ยนะครับ 50 เออ ไอ้คันนี้ไม่ใช่ Crusader ก็ความคล่องตัว 24% ก็น้ำหนัก 41 ตัน กำลังเครื่องยนต์ 250 ความเร็วสูงสุด 26 แต่ความเร็วการหมุนตัว 29 ถือว่าเร็วมากเลยนะครับ ก็ อุปกรณ์ ก็ใส่เครื่องปั๊มกระสุนไปอย่างเดียวก็ได้ ถ้าใครรวยเหนื่อย รวยหน่อยก็ ใส่ระบบถ่ายเทอากาศพัฒนาชั้นที่ 3 แล้วก็ ถ้าคุณอยากให้ เล็งเร็วเนี่ย ก็ใส่นี่เลย แต่ถ้าคุณอยากยิงแม่นน่ะ ไก่ต้องโทรทัศน์ 2 ตา นะครับ ก็ไปลุยกันเลย แหม่พูดไวไป เอาละครับ เจอ tier 6กันเองไม่ต้องกลัวนะครับ พวกนี้บอกไปซ้ายแล้วก็ ทางซ้ายมันก็ดีครับ แต่ ผมไม่แนะนำให้ไปนะ เพราะ ส่วนมากคนไปทางซ้ายนี่ ตายบ่อย ก็มาทางขวาดีกว่านะครับ ทางขวานี่ถ้าคุณอยากซุ่มก็ในด่านทุ่งหินนะ ทุ่งหินก็มาซุ่มตรงนี้เลย เหมาะสุด อ่ะ เดี๋ยวผมมาสอนหลักการซุ่มของ Tank Destroy กันเลยนะครับ ถ้าคุณอยากซุ่มไม่เห็นเนี่ย อ่ะ ตรงนี้คุณยังมองผ่านพุ่มไม้ได้ใช่ไหมครับ อ่ะ ไปนะครับ แล้วก็ ให้อยู่หลังพุ่มไม้เลยนะครับ แบบมองทะลุพุ่มไม้ไม่ได้ อย่างนั้นแหละเรียกการซุ่มนะครับ ไม่มีใครเห็นเราแน่นอน เร่งทีดีต้องใจเย็นนะครับ แล้วแต่ว่ามันอยากออกมาให้เรายิงหรือเปล่าเนี่ยฮะ ก็มันออกมาแล้วก็ยิงไปเลยนะครับ
กระสุนสะท้อนกลับ
แม่เจาะเรื่อง214ยิงเด้ง ไปยิงเกาะหน้ามันแหละ นั่นแหละเครื่องพัง เครื่องพังก็รอมันอย่าซ่อมเครื่องนะ นั่นแหละ
ข้าศึกถูกทำลาย
ออกมาแล้วถอยไป มาดิมาอีกมาอีกชอบชอบ อย่างนั้นแหละน้อง
เข้าเป้าแล้ว
สำหรับปืน TD คันนี้นะครับจะแรงเป็นพิเศษนะฮะ ปืนนั่ง94 มม.เลยนะ
ถูกยิง เข้าเป้าแล้ว
ผมว่าไม่ไหวละ เกาะใช้ได้นะครับแต่ไม่เหมาะสำหรับการลุย ไม่เหมาะเลยนะครับ
เรายิงเข้าเต็ม
ผมไม่แนะนำเอาคันนี้ออกไปลุยนะครับ รอการช่วยจากเพื่อนเราดีกว่า การ support จากเพื่อนเรานี่มีความหมายมากเลยนะครับ
เราขยับไม่ได้
ถ้าเราไม่มีการ support นะครับก็ เดี๋ยวผมจะดับอนาถละ
ข้าศึกถูกทำลายหาเป้าใหม่ให้เราด้วย
เอาละ ปะทะกับT34 สบายๆนะครับปืนเราโหลดเร็วนะครับ
เข้าเป้าแล้ว
ปืนมันโหลดช้ากว่าเราเพราะฉะนั้นเราจะใช้ข้อดีส่วนนี้ของเรานะครับ
เรายิงเข้าเต็ม
นะครับ
ข้าศึกถูกทำลาย
โอ้เหนื่อย ลุ้นแทบตาย เอาละ รอT25ออกมานะครับ ผมจะไม่วิ่งออกไปเหมือนกับ คนเล่นปกตินะ ผมจะกดความช่วยเหลือจากทีมอย่างเดียว เพราะว่าการมองของผมเน่แย่สายตาคันนี้ เอาละได้เวลาลุยละ แม่ ก็วันนี้นะครับแนวการเล่นก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ แม่ฟัดกับ T34 ได้ฟัดกับ MT ได้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมไปจัดการชิโต ชิโตเลือด400โหลดประมาณ6วิ ผมอาจตายได้นะเนี่ย นั่นไง มันมาละ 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 เอาไงดีครับท่านผู้ชม เอาไงดีล่ะครับ ผมรอทีมเข้ามา support แล้วกัน ทีมเข้ามา support เดี๋ยวรอทีม scout เอาละ ยิงสิทีม
ยิงได้เยี่ยมมาก
ก็สำหรับนะครับคันนี้ก็โหลดเร็วเป็นพิเศษนะครับ แค่ 5 วินะฮะ 5.6 เก็บไป 5 คิวนะครับ ก็ไปดู damage ที่เราทำกัน โอ้โห M แตกกันไปนะครับ โอ้โห ด่านแมตช์นี้ ดีจริงๆนะครับ ยิงไป 3,500 คิวนะฮะ ประสิทธิภาพ โอ้โห 1 2 3 4 ยิงไป 7 คันล้วนๆเลยนะฮะ โอ้โห คันเดียว แม่ ดีจริงๆ แคปภาพแป๊บนะครับ ก็สำหรับเจ้า GC คันนี้ ผมขอหยุดการ cast แค่นี้นะครับ เพราะว่าผมขอไปเฉลิมฉลอง M ก่อน แม่ M แตกยากมาก ดูการลบสิครับ เนี่ย ผมเล่นเช่านี้มา 123 การลบเนี่ย เพิ่ง M เนี่ยครับ โอ้โห นานมากกว่าจะ M นะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ยิ่ง sub ครบ100เนี่ย เดี๋ยวผมจะมีของแจกแน่นอน เป็น TrueMoney ไม่บอกว่าราคาเท่าไหร่นะฮะ ให้ sub กันไปก่อน ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ